ครับเดินมาหลังกาดหลวงนะครับ กาดวโรรส เสร็จแล้วเรา เดิน ซอยเล็กๆนะครับตรงข้างๆกับศาลเจ้าครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าวหมูกรอบ ช้างมอยนะครับ เนี่ยฮะอยู่ข้างหน้านี่เองเดี๋ยวข้ามถนนแล้วก็เดินตรงไปนะครับ ครับเดินออกทางนี้นะครับ มาเจอภาพน้องลิงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเดินข้ามถนนกันนะครับ พอเดินข้ามถนนมาเข้าซอยเล็กๆตรงนี้นะครับ เราเลี้ยวขวานะ เนี่ยฮะร้านข้างหน้าเนี่ยนะครับ ร่มสีเขียวๆนะครับก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่นะครับ ครับเจ้านี้เลยครับ นี้เมนูร้านของร้านนะครับ ขอบคุณครับ เนี่ยนะครับข้าวหมูกรอบนะ เจ้านี้ผมกินประจำเลย ไม่เคยผิดหวังเลย เราจะมีน้ำซุปมาให้ด้วย อยากให้ฟังเสียงหมูกรอบนะครับ
ตอนหลับยังไม่ค่อยหยุดเลยค่ะพี่